นี่ โอ้ดิฟดิฟ มาเจอกันอีกหนึ่งบูธนะครับ เป็นรถไฟฟ้าที่ตอนนี้กำลังนิยมมากนะครับ มีทั้งเป็นสกูตเตอร์ แล้วก็เป็นเหมือนโกคาร์ทเล็ก ๆ ด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกับพี่ม่อนนี่ พี่ม่อนให้ความรู้เราได้ครับ สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้ ninebot มีอะไรเจ๋งๆ มาให้เราดูแล้วก็โปรโมชั่นครับพี่
อ่าหลักๆในงานนะครับที่โปรแรงสุดจะเป็นตัวนี้เลยครับโกคาร์ทโปรนะครับซึ่งโกคาร์ทโปรคันนี้ครับจะเป็นโกคาร์ทไฟฟ้านะครับความเร็วตัวนี้สูงสุดอยู่ที่อ่าสามสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมใช่ครับแล้วก็
นี่ สามสิบเจ็ดกิโลเมตรแล้วการชาร์จไฟอะพี่
ชาร์จไฟบ้านปกติได้เลยครับ ครับ
อ๋อ
ตัวนี้จุดเด่นจะอยู่ในส่วนของลำโพงครับปกติโกคาร์ทไฟฟ้าจะ
มีลำโพงด้วย
ใช่ครับ
อ๋อนี่ไง
ปกติโกคาร์ทไฟฟ้าเนี่ยครับจะอ่า จะไม่มีเสียงเวลาวิ่งนะครับแต่ว่าโกคาร์ทโปรเนี่ยทำให้เป็นเหมือนเสียงเสมือนเข้ามา
อ๋อ อ๋อ
นะครับ
ทดสอบได้ไหมพี่
ได้ครับผม สักครู่นะครับ เนี่ยครับจะประมาณ
อ๋อ นี่ฟังเสียงเหมือนเสียงสตาร์ทรถอยู่ <laughs> ได้ feel ได้
ประมาณนี้ครับ
feel วะล่ะ ได้ feel วะล่ะ เป็นไงล่ะ
แล้วก็ยางจะเป็นยาง slick ครับอันนี้จะเป็นอย่าง
ยาง slick
เหมือนเป็นยางที่ใช้สำหรับ drift โดยเฉพาะครับแล้วก็จะมีโหมด drift ในตัวสามารถปรับตั้งค่าได้ในแอปใช่ครับจะให้
มีโหมด drift ด้วย
drift หน้า drift มาก drift น้อยก็ได้แล้วแต่ใช่ครับอันนี้เป็นเบรกมือช่วย
ก็คือตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
drift ครับซึ่ง
อืม
ต้องลองขี่ดูครับมันมันจริงครับ
แจ๋วอ่ะ อืมในนี้ขี่ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ในนี้ขี่ได้แต่ความเร็วไม่สูงครับพี่
อ๋อโหอยากขี่เลย
ลองขี่ไหมครับ
ดีนะครับ
ได้ครับลอง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวลองขี่ เดี๋ยวเดี๋ยวตัดไป ตอนนี้โปรโมชั่นของตัวนี้
ครับในงานนะครับตัวนี้จะราคาอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
แปดหมื่นเก้า
นะครับผมแต่ว่าโปรจะแรงมาก
ทั่วกันทุกร้านไหมครับ ตอนนี้แปดหมื่นเก้า
อ่าทั่วเท่ากันครับผมเป็นราคา official เลย
เท่ากันหมดแต่ว่าเฉพาะที่งานนี้
ใช่ครับ
มีอะไรพิเศษ
เอ่อเราจะแถมเป็นในส่วนของสกูตเตอร์ไฟฟ้ารุ่น อี สองห้า นะครับฟรีหนึ่งคันมูลค่า สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย
โอ้โห
ครับหรือว่าท่านใดไม่อยากขี่สกูตเตอร์จะเป็นจักรยานไฟฟ้าก็ได้รุ่น วี หนึ่ง รุ่น วี หนึ่ง เนี่ยจะเป็นจักรยานที่ขายเรียกว่าขายดีที่สุดในช่วงนี้เลยก็ว่าได้ครับราคาสองหมื่นห้าพันเก้าร้อย
อ๋อ อ่าฮะ
เช่นเดียวกัน ครับ
อ๋อ ก็เหมือนซื้อแปดหมื่นกว่าลดไปสองหมื่นห้า
ใช่ครับ
นี่แถมตัวนี้เลยป่ะพี่
อ่าตัวนี้เป็นเอ่อสกูตเตอร์รุ่นใหม่ครับแต่ไม่ใช่รุ่นนี้อันนี้รุ่นใหม่กำลัง
อ๋อแต่ว่าตัวคล้ายๆนี้
กำลังจะเปิดตัว
ความสูงประมาณนี้
จะเป็นเอ่ออีกดีไซน์หนึ่งครับเดี๋ยวเอามา
โอเคไป นี่เรามาดูสกูตเตอร์ตัวแถม ที่จะแถมไปกับตัว ninebot เลยครับนี่
เนี่ยครับ
โห ได้ตัวนี้
ตัวนี้คือรุ่นที่ให้ไปพร้อมกับตัวโกคาร์ทโปรครับเป็นรุ่นที่ออกใหม่ล่าสุดนะครับรุ่นนี้ประมาณสี่เดือน
โอ้
เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย
คุณพ่อบ้านสามารถอ้างได้นะครับว่าซื้อตัวนี้ให้คุณแม่บ้านไปจ่ายตลาดแล้วเราก็ขี่ตัว ninebot ตัวโกคาร์ทได้โอ้โหหล่อเลย
ครับผมแล้วก็พวกคุณสมบัติต่างๆมันก็คือจะสามารถพับได้ง่ายๆครับ
นี่ ก็ใส่ท้ายรถได้ว่างั้น
ใช่ครับ
เดี๋ยวเลยมี่ ขอบคุณมากขอบคุณพี่ม่อนมากครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
นี่เดี๋ยวไป test กันดูว่ามันมันขนาดไหน นี่ โอ้ดิฟดิฟ ดิฟไม่ได้หรอ อ๋ออ๋อ อ๋อ